ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ ไม่ใช่ไหมครับนะฮะแต่ผมมีคำถามว่าคุณ ชอบดูอะไรระหว่างหนึ่งเอาชีวิตรอดอันนี้ หรือ Sky Factory นะฮะสามารถ Vote ได้นะฮะโดยแสดงความคิดเห็นได้ที่ กดไอคอนตัว i ด้านขวาบนของจอนะฮะด้านขวาบนของจอมันจะมีให้ Vote อยู่นะฮะว่าชอบอะไรนะฮะคือจะมา เช็คกระแสนิดนึงว่าอยากดูอะไรกันนะฮะหนึ่งคนหนึ่งเสียงเท่านั้นนะฮะ ว่าชอบดูอะไรกันอ่าอาจจะมีตัวเลือกอื่นๆนะแบบเอ่อวินคราฟอะไรเงี้ยอยากรู้ไงแบบหนึ่งคนหนึ่งเสียงเท่านั้นนะฮะว่าอยากดูอะไร หนึ่ง Sky Factory สอง เอาชีวิตรอดอันนี้สามวินคราฟสี่แมปผจญภัยแบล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 ต่างๆนานานะฮะโอเคฮะยังไงก็ตามฮะสามารถ Vote ได้นะฮะ ตั้งแต่ตอนนี้จนไปถึงตอนไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวผมแค่อยากจะเช็คกระแสเฉยๆเพราะฉะนั้นอย่าลืมใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันด้วยนะฮะเพราะผล Vote ของคุณนั้นจะทำให้แบบมีผลต่อการออกคลิปเช่นถ้าชอบดู Sky Factory มากกว่าอ้าวผมก็จะออกอันนั้นคืออาศัยเสียงส่วนใหญ่อะไรอย่างงี้นะฮะ อย่าลืม Vote กันเข้าใจเปล่าอ่ะเดี๋ยวจะได้ออกคลิปกันอย่างถูกใจอะไรประมาณนี้ส่วนคลิปอื่นที่ผล Vote น้อยก็ออกเหมือนกันแต่อาจจะออกน้อย แต่ก็ไม่ได้ถึงกับน้อยสักเท่าไหร่นะฮะก็ออกแบบพอประมาณ นะฮะก็เดี๋ยวเทียบเปอร์เซ็นต์เอาอะไรอย่างเงี้ยแบบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เอาเข้าใจนะฮะ ขวาบน ขวาบนของจอเนี่ยขวาบนอ่ะขวาบนอ่ะรู้จักขวาป่ะมีไอคอนตัวไออ่ะกดดิกดเออนั่นแหละมันจะมีเด้งมานั่นแหละอ่ะเลือกเลยนั่นใช่เลือกเลือกเออเออนั่นแหละใช่ อ่ะ Vote จง Vote เร็วแล้วเดี๋ยวผมจะมาติดตามผล Vote ครับแค่นี้แหละฮะเป็นคลิปสั้นๆฮะใช่ฮะจง Vote ซะ ยังไม่ Vote อีกเหรอ Vote ได้แล้วเอา Vote แล้วคือคลิปมันไม่มีอะไรคือ Vote แล้วก็จบคลิปออกได้แล้วจริงๆ เออจริงๆไม่มีอะไรแล้วจบแล้ว เฮ้ยจริงจังออกได้แล้วมันหมดเวลาแล้วใช่เดี๋ยวผมจะได้เล่นต่อได้แล้วเออ จริงไหมเนี่ยยังไม่ออกอีกอ่ะโอ้ออกได้แล้วคลิปนี้มันคลิป Vote ฮะไม่ใช่คลิปเล่นเกมไหมครับเออ จริงเด จะไม่ออกจริงใช่ไหมได้งั้นผมปิดคลิปเพียงเท่านี้แหละบายขอบคุณที่ตามชมฮะ <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย